การตายของลูกสาวมึง คงจะชดใช้การตายของเมียกูได้ในวัน ลูกสาวไอ้วันมันมาถึงที่ไร่อยู่เลยเหรอ
มาถามหาคุณภูมิครับ
ภูมิมันก็บอกว่าจะมาแต่ก็ยังไม่เห็น เฮ้ย มึงจะเพิ่งไปพูดอะไรมากนะ
ผมไม่ได้พูดอะไรครับบอกแค่ว่าให้รออยู่ในรถก่อนแล้วผมก็รีบมาบอกเจ้านายเนี่ยครับ
แกกลับไปบอกมันนะ ว่าลูกชายกูอยู่ที่โรงซ่อมบำรุง ให้มันเดินเข้าไปหา
ได้ครับ
คุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งครับ
มีอะไร ฉันบอกให้รอที่รถ
ก็คุณหนึ่งมาที่นี่คนเดียวแบบนี้ผมก็เป็นห่วงนะสิครับ
พูดอย่างกับว่าฉันมารังโจร ที่นี่บ้านคุณพ่อคุณภูมินะ ต่อไปถ้าฉันแต่งงานกับคุณภูมิ ฉันคงใช้ชีวิตหลบความวุ่นวายอยู่ที่นี่ และถ้าฉันมีลูก ลูกของฉันคงได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ฉันคงจะมีความสุขมาก
คุณครับ คุณครับ ผมเจอคุณภูมิแล้วครับ คุณภูมิอยู่ตรงโรงซ่อมบำรุงทางนู้นนะครับ
ตรงไหนคะ
เดินไปตามทางนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเดินไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณก็จะเจอคุณภูมิเองอะครับ ขอโทษนะครับพอดีผมรีบครับเจ้านายเขาเร่งอะครับ
ขอบใจ
อ้าวเดี๋ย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 ว ทำไมไม่ไปตามคุณภูมิมาพบเจ้านายผมล่ะครับ
นายเอก เดี๋ยวฉันจะเดินไปหาคุณภูมิเอง คุณภูมิคงเซอร์ไพรส์ที่ได้เจอฉัน นายไปรอที่รถก่อน
เดี๋ยวครับ ผมไปด้วยครับ
ก็บอกให้รอที่รถไง
ครับ
ลูกสาวมันอุตส่าห์ล้นมาหาถึงที่เนี่ย มันตรงกับวันตายของกิ่งพอดีเลยนะ
คุณภูมิ คุณภูมิอยู่ไหนคะ คุณภูมิคะ คุณภูมิ คุณภูมิคะ คุณภูมิ คุณภูมิคะ
การตายของลูกสาวมึง คงจะชดใช้การตายของเมียกูได้ในวัน